ยะ เฮ้ยยะ ขัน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 กระดิกกระดิก ไอ้ยะ จงเปิดบาตร มีอะไรครับ ปาด หรือว่าเป็นบาตรน้ำมนต์ครับท่านผู้ชมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้โชคครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมกะได้เดินทางครับมาที่วัดร้าง แห่งหนึ่งครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งวัดร้างตรงนี้เนาะครับเนาะ กะได้มีชาวบ้านนะครับ งวดที่ผ่านมา เพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ จากวิญญาณพระครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าครับ เข้าทั้งสามตัวและก็สองตัวครับ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งในนะครับผมกะ ได้เดินทางมาคนเดียวครับ กะรู้สึกว่าจะเสียวเสียวสันหลังเนาะครับเนาะ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีศาลปรักหักพังครับ สงสัยจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่วัดร้างแห่งนี้ ถ้าหากว่า ยังมีวิญญาณของพระสิ่งสถิตอยู่ ก็ขอจง อโหสิกรรมให้กับผู้ข้า เมื่อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาโชคหาลาภ ไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่แต่อย่างใด มาเพื่อที่จะ นำแนวทางโชคลาภงวดประจำวันที่หนึ่งเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชม ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง โปรดเมตตา ถ้าหากว่าผู้ข้ากระทำการใดๆไม่เหมาะไม่สม ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวิญญาณพระ โปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุสาธุ นะครับท่านผู้ชมครับ ร้างจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในครับว่า มี ใครอยู่หรือไม่นะครับเนาะตามมาครับ ป๊าดครับฝนล้อมรั้วเล็กอย่างดีครับไปได้ปะเนาะครับ ป๊าด เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ชะ เอาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิหาทางเขานะครับเนาะหาทางเข้า เขาทางใดนอกบาท ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้ครับ เห็นไหมครับด้านในครับ มีคนอยู่บนโน้บาทนี้ มิดซีดีครับ ไม่มีคนอยู่ครับ ร้างจริงๆครับ สาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณยังสิงสถิตอยู่ที่วัดร้างนี้ ถ้ารับหูรับสามแล้วก็จง ออกมาเด้อ ออกมา ออกมา ลูกสิได้ขอโชคขอลาภนำไปฝากท่านผู้ชม ถ้าหากว่าอยากให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็จงออกมาเด้อ มิดสิลีนะครับเนาะ มิดสิลีเข้าไปไม่ได้จริงๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ คล้ายๆว่าไม้ตัวนี้ขยับไปขยับมานะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ส่ายไปส่ายมาครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีแหละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยา ถอยก่อนครับเนาะถอยก่อน อะ ยังไงก็เข้าไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ถึงนะครับ มองนี่นะครับเป็น วัดร้าง ซึ่งโผล่ขึ้นที่กลางป่านะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงเอียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก รีบเดินนะครับเนาะรีบเดิน ครับท่านผู้ชมครับมาถึงนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมหาทางเขาก็แล้วเนาะ เขามองไหนนอกป่า ขออนุญาตเด้อขออนุญาต ขออนุญาตอึบ อึบอุ้ย อึบว้า เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงวัดร้างแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีกระโถนด้วยครับ กระโถนกระโถน อะไรครับเนี่ย กระโถนตั้งแต่พศสองห้าสี่หนึ่ง ไอ้ชะ ออกไปแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเนาะผม เชื่อครับว่า เป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ แสดงว่า ยังมีชาวบ้าน มากราบมาไหว้อยู่นะครับเนาะ มากราบมาไหว้อยู่ ครับตรงนี้มีคนมาขอเรียกด้วยครับเห็นไหมครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นสิพาท่านผู้ชมกราบ นมัสการครับเนาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมคิดว่าน่าจะ ปกป้องดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ สาธุเด้อสาธุในภูคา เข้ามาขอโชคขอลาภ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดทาง เอาละครับเสียงเอียงนะบัดนี้ยะเฮ้ย อุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ สังกะสีครับไอ้ยะ กำลังให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภครับปรากฏว่า เพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ สาธุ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  ยะ เฮ้ยยะ ขัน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 กระดิกกระดิก ยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไอ้ยะ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมสังเกตครับขันตัวนี้กระดิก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 ดูครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นหิวน้ำครับ ไอ้ยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอียงน้ออยู่ในบาตรบาตร สาธุเด้อสาธุถ้าหากว่ามีโชคมีลาภ อยู่ในบาตร ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเปิดบาตร ให้กับผู้ขาเลยเด้อสาธุสาธุ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับบาตรเปิดนะครับวิยะ ภายในบาตรมีอะไรครับ บาตร หรือว่าเป็นบาตรน้ำมนต์ครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตเด้อผู้ขาบริมาลบหลู่ ถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆไม่เหมาะไม่สม ก็ขออโหสิให้กับผู้ขาเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับสังเกตครับผมเห็นเป็นตัวเลขครับแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้โชคครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแปดนะครับเนาะ แปดกับห้าครับ เม็ดเดียวครับแปดห้าไอ้ยะหุยหุย สาธุสาธุอ่ะถ้าหากว่าสิให้ตัวนี้ก็ขอให้เห็นชัดๆป๊าดครับโตปักใจนะครับแปดกับห้าครับแปดห้า ซึ่งบาตรตรงนี้ครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบาตรน้ำมนต์เก่าแก่ สมัยที่ว่าพระเพิ่นมีชีวิตอยู่นะครับเนาะ เพิ่นอาจสิ ใช้น้ำ ตรงบาตรนี้นะครับประพรมน้ำมนต์เอ้าดูกันให้ชัดๆครับเห็นตัวใดก็ว่ากันมากครับเนาะแต่ที่ผมเห็นเป็นแปดห้าครับนี่นะครับเนาะแปดแล้วก็ห้า ตัวนี้อะไรครับนี่ ดูว่าเป็นห้าสอง นี่ตรงนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับได้แล้วครับ แปดห้าครับแปดห้าแปดห้าชัดเจนนะครับเนาะแปดแล้วก็ห้า สาธุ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  สาธุเด้อขอให้ปังๆถ้าหากว่างวดนี้เขา ตามที่ลูกได้เห็นในบาตร ลูกสิได้นำเครื่องเซ่นไหว้เอามาถวายสาธุ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ผมคิดว่าเป็น บาตรน้ำมนต์สมัยที่พระ ยังมีชีวิตอยู่เนาะ เอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ อุ้ย ฝาบาทครับฝาบาทไอ้ยะ แสดงว่าครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพิ่นตกให้โชคแน่นอนครับอ่ะขออนุญาตเด้อบาดนี้ หนูขอแดดน้ำฝาปิดไห้ก่อนนะบาดนี้อึ๊บ สาธุสาธุอึ๊บอ่าอึ๊บครับท่านผู้ชมครับ แปดห้าแล้วเนาะจำให้แม่นครับแปดห้า ผมเห็นชัดเจนมากครับแปดห้าแปดห้าสาธุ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  เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะโดยเฉพาะพระพุทธรูปครับผมกสิทธิภาพท่านผู้ชมครับ เดินดูรอบๆบริเวณวัดครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นครับมีข้องพร้อมครับมีข้อง คือยังขยับไปขยับมาครับ ไอ้ชา เอาละครับท่านผู้ชมครับ มีของครับตรงนั้นขยับไปขยับมาไอ้ยา เห็นไหมครับ หรือว่า เฮ้ยเอาละครับหมุนไปหมุนมาครับแสดงว่าวิญญาณของพระที่วัดนี้ครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ ให้รับทราบแล้วเนาะ ไอ้ยา แสดงว่าครับ แปดห้าครับแปดห้า เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ เป็นข้องครับ หมุนไปหมุนมาครับซ้ายไปซ้ายมาครับแสดงว่าวิญญาณของพระเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์ในหัวครับสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของพระยังสิงสถิตอยู่ตรงนี้ มันในผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆไม่เหมาะไม่สมกับจง จงอโหสิให้กับผู้ขาสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ของ ขยับไปขยับมาเกิดปรากฏลมพัดมาแล้วครับแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเลยครับสาธุสาธุถอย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 อุ้ยจ้าจ้าอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับอุ้ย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  ครับ ไอ้ชัก ปาดครับปาฏิหาริย์จริงๆครับ หรือว่า เพิ่นบอกโชคบอกลาภได้ของบ่ครับ ปาดของคือมาเก่าอะแท้ จ้าพศ ของพศนะครับเนี่ยพศ อะไรครับเนี่ย สองห้าสี่หนึ่งครับสองห้าสี่หนึ่งสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ คือแห้งขึ้นแห้งขึ้นครับบางคนอาจจะคิดว่าผม หมุนนะครับเนาะผมใช้มือหมุนไม่ครับไม่ได้ใช้มือหมุนครับเกิดจริงๆครับเกิดปาฏิหาริย์จริงๆสาธุสาธุ ผมเชื่อเลยครับว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ ไอ้ยะ เอาละครับเสียงของดังเองนะครับไอ้ยะอุ้ย เป็นไปได้ยังไงครับนี่ วะ ไอ้ยะ ถ้าหากว่าวิญญาณของพระสิงสถิตอยู่นี่อีหลีกะขอ ขอฟังเสียงของอีกทีหนึ่งมั้ง เคาะให้ลูกให้หลานได้ยินดูสิว่าจะจริงหรือไม่ เฮ้ย อุ้ยแสดงว่า ตรงนี้ครับมีคนมาขอโชคขอลาภครับเนาะ มีคนมาขอโชคขอลาภครับเห็นไหมครับมีน้ำแดงบ้างครับ มีน้ำแดงน้ำเปล่า เจอบาทอีกแล้วครับบาทเอียงโอ้บาทนี่ สาธุเด้อสาธุ หากว่าวิญญาณของพระยังสิงสถิตอยู่ตรงนี้ เอาละครับเสียงเอียงครับอุ้ย อุ้ย เออ ครับท่านผู้ชมครับ เอาจากไงดีครับ เอาจากไงดีครับนี่ อุ้ย เดี๋ยวไปบอกกล่าวคนแต่ละหมองแต่ละอย่างเนาะเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปบอกกล่าว ซึ่งตรงนั้นครับน่าจะเป็นศาลศาลเอียงนอบาทนี่ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตขออนุญาต ปาดครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย คือมาห่างคักห่างแน่เลยครับ ยังขยับไปขยับมากครับนะ เห็นไหมครับนะ สังเกตไหมครับนะ สาธุสาธุแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตรงนี้จริงๆครับ ขออนุญาตเด้อบาทขออนุญาต ครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ปาดครับ วัดร้างน่ากลัวทีเดียวครับท่านผู้ชมครับตามมาครับเนาะ ตรงบริเวณวัดครับ มีศาลอย่างนอกบาทนี่ สาธุสาธุ ไอ้ชาครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตปู่ ครับท่านผู้ชมครับตรงบริเวณวัดมีศาลครับ เป็นปูยังน้องบาน สิเป็นปูยังกระได ในภูขาเข้ามา หาแนวทางโชคลาภ จังไดจังไดกะ ขอให้ปูจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ด้วยปูเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ แขนหลุดครับ อย่างน้อยครับเป็น เป็นนางกวักใช่ไหมครับ แขนแม่ไปไหนนะครับ ไอ้ยะ กุมารทองครับป๊าดกุมารทองกะ หล่มละเนระนาดนะครับเนาะ ครับแสดงว่ามีคนมาขอโชคขอลาภจริงๆครับ ผมครับมีคำหมาคำพู สาธุเด้อสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บริเวณศาลแห่งนี้ ในผู้ขา ไม่ได้มาลบหลู่และกับบริมารบกวนถ้าหากว่าผู้ขากระทำการใดๆไม่เหมาะไม่ควรกับต้องกราบขออโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานเด้อปู่สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตครับ ขยิบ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 ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิ กุฏิสมัยที่พระมีชีวิตอยู่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้พระที่เคยอยู่กุฏิหลังนี้ครับ ปรากฏว่าครับได้มรณภาพไปหมดแล้วครับ อ่าเอาละครับท่านผู้ชมครับ ที่เป็นตาญาณนะครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในครับไปบอกกล่าวกับวิญญาณของผีพระครับว่าอุ้ย เห็นไหมครับขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ ถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลายของหลวงพ่อหลวงพี่ยังสิงสถิตอยู่ที่กุฏิแห่งนี้ วันนี้ลูกเขามาขอโชคขอลาภจะได้ก็ขออนุญาตให้ลูก เข้าไปข้างในเด้อสาธุสาธุเอาละครับสงบแล้วครับไม่มีอะไรนะครับเนาะ สงบแล้วครับท่านผู้ชมสังกะสีเพิ่งเวอร์เพิ่งเวอร์ครับ เฮ้ เอาละครับเสียงดังก้องแกงก้องแกงครับ เอาละครับยังได้สิกาเข้าไปนะครับวันนี้ อุ้ยถอยก่อนนะครับเนาะถอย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 ก่อนถอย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 ก่อนไอ้จ้า ต้องถอยแล้วครับ ต้องถอยขออนุญาตเด้อปู่ อุ้ย เอายังไงดีครับเอายังไงดีครับคือมาเพิ่งว่าเพิ่งว่าทำไมขออนุญาตเด้อฮะ อย่างอีกแล้วครับ หลวงพ่อหลวงพี่ขออนุญาตเด้อ ว่าจะได้นอกคือเงียบแต่ละบัง เฮ้ เสียงยังครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ เป็นยังเป็นกันนะครับอึ๊บอุ้ยอุ้ย ยะ เอ้ยเอ้ย เอาละครับอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับยะ ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ครับท่านผู้ชมครับอุ้ยตรงนี้เป็นบาทครับบาทเก่าครับ บาทเก่าเห็นไหมครับ แสดงว่า สมัยแต่ก่อน มีพระ มาอยู่ที่กุฏิตรงนี้จริงๆครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่รับทราบแล้ว ในผู้ขามาขอโชคขอลาภ ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ก็ขอให้วิญญาณของหลวงพ่อหลวงพี่จง เปิดเอ้ยอุ้ยอุ้ย จงเปิดโชค เปิดลาภด้วยเถิดเอ้ยสาธุ สาธุ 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 เออ เออ ถอยครับ ถอย ถอย ไอ้ชะ เอายังไงดีครับ แสดงว่าเพิ่นเปิดโชคเปิดลาภให้แล้วนะครับเนาะ ถอยครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ยังไงบ้านี่อุ้ย ว้า อุ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย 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 เฮ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ขอออกมาตั้งสติก่อนนะครับเนาะออกมาตั้งสติก่อนครับ ไอ้ชะอุ้ย ยังกระดึกกระดึกอยู่ครับท่านผู้ชมครับไอ้ชะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ ยังอีกระบาดนี่ ฮะ อุ้ย เอาละครับอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดังขึ้นเองเฉยครับท่านผู้ชมครับไอ้ชะ เอ๊ะผมก็ได้บอกกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าดังขึ้นเองครับ ไอ้ยะ แสดงว่าวิญญาณพระเพิ่นตีของนะครับเนาะ เอาเลิกเอาใช่ให้ครับสาธุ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  ป้าดครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ชะ ผมก็บอกกล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้นี้ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตดูพศหน่อยเอ้ยเอ้ย ขออนุญาตขออนุญาตเอ้ย ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ขออนุญาตเอาแล้วครับอยู่แล้วครับสองห้าสี่หนึ่งครับ ไอ้ชะ หรือเพื่อจะให้ตัวนี้บ่คือมาชัดเจนในสีขาวครับเนาะสองห้าสี่หนึ่ง เหมือนไปต่างประเทศครับผม เห็นไหมครับสองห้าสี่หนึ่งนะครับเนาะ เฮ้ย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ไอ้ชะ อุ้ย สาธุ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 เอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมแรงขึ้นแรงขึ้นครับจากเสียงอย่างเป็นเสียงอย่างครับท่านผู้ชมครับอุ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วครับอุ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นไอ้ยะอุ้ย ฮะ หรือว่าวิญญาณของผีพระเพิ่นเครียดครับ ไอ้ยะ เครียดอย่างง้อบาด อุ้ยยะ หรือว่าตรงนี้มีวิญญาณจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละถ้าหากว่ามีวิญญาณของผีพระอยู่เนี่ยครับเนาะผมสิทำพิธีขอเป็นโชคลาภสามตัวเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญนะครับเนาะ แนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนธันวาคมครับปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดครับผมสิขอโชคขอลาภจากวิญญาณพระครับที่วัดร้างแห่งนี้นะครับเนาะซึ่งผมเชื่อได้เลยครับว่าวิญญาณพระ ต้องสิงสถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัสนิวาสินัตตุปันหิเตนะวะเอมปันเตเตเตนะกุปลังพุทธกิจปุเพวัสนิวาสินัตตุปันหิเตนะวะเอมปันเตเตเตนะกุปลังพุทธกิจปุเพวัสนิวาสินัตตุปันหิเตนะวะเอมปันเตเตเตนะกุปลังพุทธกิจสา สาธุ โอ้ยโอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยา ปาดวิญญาณของพระคือไม่แห้งนะครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุถ้าหากว่าลูกกระทำการใดๆผิดบ่ถูกต้องกักอโหสิกรรมให้กับผู้หาเด้อสาธุสาธุเอาล่ะถ้าหากว่าวิญญาณพระสิหายไปไหนงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้วิญญาณพระ ที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากให้หมุนเลขจากกองสลากให้มาต้มที่บาททั้งสามตัวและก็สองตัวสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เอาละครับเออเอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของพระครับเอ้ยเพิ่นออกมาครับออกมาสิยิบโชคยิบลาภอะไรเอาละผู้ขาเอ้ยขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเด้อหลวงพ่อที่สาธุสาธุเอาละครับตัวแรกครับผมมีความเชื่อเลยครับว่าวิญญาณของพระครับเพิ่นออกมาครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับตัวแรกครับตัวแรกครับตัวแรกครับเลขสองตัวครับ มาแล้วครับอุ้ย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับเนาะได้เห็นชัดๆครับตัวแรกครับ ตัวแรกครับเนาะ ชัดเจนแล้วเนาะเป็นเลขศูนย์ครับเป็นเลขศูนย์ ชัดเจนครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเอาเด้อหลวงพ่อหลวงพี่มาขอให้เข้าตรงๆอย่าซับหน้าซับหลังอย่าแปรหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกหรือว่าแปดเป็นสามสามเป็นแปดศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งเจ็ดใครจะได้เป็นต้องมีโชคลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวสาธุสาธุอ่ะครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองแล้วเนาะ เป็นห้าศูนย์ครับเป็นห้าศูนย์สาธุสาธุอ่ะชัดเจนแล้วครับเนาะชัดเจน เอาละครับ เลขสองตัวก็ได้นะครับเนาะเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเด้อบัตรหากว่าวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่สิงห์ฤทธิ์อยู่ตรงข้อง ของหน่อยๆนะครับเนาะก็ขอให้ออกมายิบเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวเป็นเลขท้ายรางวัลหนึ่งเด้อหลวงพ่อหลวงพี่สาธุสาธุเอาละครับผมมีความเชื่อเลยครับว่าตอนนี้เพิ่นออกมายึดโชคยึดลาภนะครับตัวแรกครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวไอ้ยักษ์โอ้โหเอาละครับ เป็นเลขสามครับเป็นเลขสามอ่ะชัดเจนแล้วเนาะชัดเจนอุ้ย เอ้ยอุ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 ้ย ไอ้ยักษ์อุ้ยเอ้ยยักษ์ อย่าเฝ้าหลวงพ่อหลวงพี่อย่าเฝ้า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 ขอเป็นตัวที่สองก่อนให้เขาเรื่องเรื่องกันสักแรกสามตัวตรงๆโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาละต่อไปเป็นตัวที่สองหลวงพ่อหลวงพี่ออกมายิบโชคลาภให้กับลูกกับหลานเด้อสาธุสาธุเอาละครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับเป็นสามครับตัวที่สอง เป็นเลขห้าครับท่านครับเป็นเลขห้าสามห้าแล้วเนาะสามห้าครับสามห้าอ่ะเป็นตัวสุดท้ายแล้วบ้านสิเป็นสามหาเนี่ยเป็นหลวงพ่อเมตตาของวิญญาณหลวงพ่อหลวงพี่เอาเด้อบาเนี่ยฟ้าวออกมา แต่ก็ยิบโชคยิบลาภให้เข้าสามตัวตรงสาธุสาธุเอาแล้วครับตัวสุดท้ายจริงๆครับตัวสุดท้ายจริง ผมมีความเชื่อนะครับว่าวิญญาณของพระที่วัดรักนะครับก็ได้นะครับ เอาแล้วครับ อยู่ในมือผมนะครับ เสียงนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างเสียงของผม ตัวสุดท้ายครับว่าจะเป็นสามห้านะครับ เอาละครับมาแล้วครับเป็นสามห้าศูนย์แล้วเนาะสามห้าศูนย์ ไม่ใช่ เลขสองตัวให้ศูนย์ห้าเลขสามตัวให้สามห้าศูนย์เอาละครับท่านผู้ชมครับหมายความว่ายังไงนะครับมาเนี่ย ไอ้ยะ ครับท่านผู้ชมครับผมก็ต้องเฝ้าไปเฝ้ากลับนะครับอยู่นานไม่ได้นะครับอยู่นานได้อันตรายเหลือเกินครับสรุปครับสรุปสรุปสรุป สำหรับแนวทางนะครับวันนี้ครับคืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับซึ่งวันนี้ผมมาที่วัดร้างกลางป่ามาขอโชคขอลาภจากวิญญาณพระซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณของพระสิงห์สถิตอยู่ณตรงนี้ครับปรากฏว่าครับปรากฏว่าครับเลขสามตัวก็นะเลขสามตัวซึ่งวิญญาณพระครับเพิ่นยิบโชคยิบลาภให้ครับครับก็คือครับ สามห้าศูนย์ครับน้องสามห้าศูนย์ส่วนเลขสองตัวครับก็คือ ศูนย์ห้าครับเอาละครับเลขตัวเดียวกันแสดงว่าเพิ่นอยากให้หลายตัวเนาะครับเนาะเพิ่นอยากให้หลายตัวเพิ่นอยากเปลืองเงินอ่ะเป็นกระแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแต่ที่สำคัญครับที่ผมเข้ามา ผมเข้าไปกราบพระพุทธรูปครับตรงนั้นเจอบาตรน้ำมนต์ครับเป็นบาตรน้ำมนต์ของพระ ที่ สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมรณภาพครับเหลือแต่ขันน้ำมนต์ผมเปิดบาตรออกครับเห็นเลขชัดเจนมากครับก็คือแปดห้าอ่ะลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะลองนำไปพิจารณาดู เอาอีกแล้วครับเนี่ย ไม่เหี้ยอะไรจะระบาย ไอ้ยะ เอาแล้วครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น ชัดๆนะครับเนาะก็จะได้แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเอาเลขสามตัวครับเลขสามตัวที่มาวันนี้ที่ได้นะครับเนาะที่ได้ก็คือครับอ่า สามห้าศูนย์ครับสามห้าศูนย์ส่วนเลขสองตัวครับส่วนเลขสองตัวก็คือศูนย์ห้าและแปดห้านะครับเนาะท้ายสุดสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะวิญญาณของพระเทวดาจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภครับและก็ให้สมหวังสมปรารถนาสำหรับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนครับครับสวัสดีครับหยุดแล้วครับมาดู หยุดแล้วแสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะไปแล้วเด้อหลวงพ่อหลวงพี่มันสาธุสาธุไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ น่ากลัวจริงๆครับไปแล้วครับบ๊ายบายอุ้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 ย